ครับวันนี้เราอยู่กับเกม Vanquish กันอีกแล้วครับผมมาเราต่อจาก part ที่แล้วเลย ผมมาต่อจากตะกี้ ผมไม่รู้ว่า part ตะกี้แม่งกี่นาที <laughs> ชั่วโมงโอเค หลังจาก part ที่แล้วครับผมพลาดไปตาย2รอบ ตอนแรกก็ไม่อยากจะตายสุดท้ายโง่พลาดเองโอ้เวรกรรม <coughs> ไป เราขึ้นไปอยู่ดาดฟ้ากัน อันนี้คือภารกิจ Assault นะครับ
Enemies closing from above.
ซึ่งน่าจะจบ Act มันตอนนี้เราอยู่ Act ไหนนะ มันมาเช็คได้ไหมว่าเราอยู่ Act ไหน Anomaly Rank ตอนนี้เราอยู่อ๋อ Act 2โอเคเราอยู่ Act 2 Act 2 Mission 5 Assault เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ยิงมันยิบมันสอยได้ใช่ไหม ช่างมันผมจะยังไม่สอย ขอวิ่งไปเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โห โอ้ไม่ยิงมาเป็นหาฝนเลย มาเร็ว เอากูทิ้งนะ ไม่มากูทิ้งนะ ไปอ้าวนี่ไงแม่งมาพอดีเลยพวกผมมี jumper มั้ยเนี่ย ยังใช่กับมนุษย์กันอยู่ป่ะ <laughs> โอเคเอาตรงนี้
Elena, lead the way.
เลยนะ
Head to the left of that KNRP-0.
ขอแผนหน่อย
Right.
โอเคเราต้องไปประตูฝั่งนู้นซึ่งแม่งก็โคตรจะยากเลย โอเค สวยไปนั่นแหละ เดี๋ยวเมาส์อย่าเบิ้ลเมาส์อย่าเบิ้ลเมาส์อย่าเบิ้ลให้ความร่วมมือหน่อย เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ต้องหลบก่อน โอ้โหหลบก่อน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรก็ เฮ้ย สอยไม่ได้แซมมึงเปลี่ยนแซมเปลี่ยนข้างอีกแล้วไหมเนี่ย คำศัพท์ค่ะ โอ้ย โอ้ยนั่งดูดิเร็วหลบเลย เฮ้ยลวกโอ้โห โอ้ รอดเฉย ตอนแรกนี่คิดว่าจะไม่รอดเนี่ยรอดได้ไงผมยังไม่รู้เลย โอเคพอระเบิดเช็คเลย หุกเกี้ยงนั่นแหละสวย ตายไปจบ โอเคมาตรงนี้ก่อน มันไปได้เลยปะ แล้วผมว่าน่าจะไปได้นะ ลองเก็บโอ้ยเยอะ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 อะไรวะเนี่ย โอ้โหหลบ ยิงกาบยิง กัดโอ้ลบลบ โอ้โห นอกจากแม่งไปสงครามแล้วแม่งยังมีความวุ่นวายอยู่อีกโอ้โหชีวิต โอ้แซมเอ้ย พักร้อนก็ดีอยู่แล้ว แม่งโอ้มาลบอีก ชีวิตมึง เคลียร์ก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนแผนกัน ไป UMP ไป เราก็จะสไลด์ไป ยิงครับยิงครับ ยิงครับ ยิงครับเคลียร์เคลียร์โอ้โหโอ้โหโอ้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 ระเบิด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  โอ้ยโอ้โหโอ้ยเจ็ดแค่ระเบิดไอ้เหี้ยได้ไงวะ ตายเฉย งงเลยอะไรวะ เอาใหม่
Head to the left of that KNRP-0.
เราต้องไปประตูตรงนู้นอะยังไงก็ได้ไม่ให้ตายอะโอ้ตายเฉยเลย โอเค โอ้โหล้มอีกลุงเอ้ย ลง หลบ ลงตรงนี้ก่อน เล็งเล็งให้หมดซะจบโอเค ปาระเบิด EMP จัดไป โอเคสวย นะครับ ข้างใน มีสองตัว บึ้งหมด หมดหมดหมด หมดเกมนี้แม่งเร็วมาก ทุกอย่างมันต้องไว โอเคลบ ตรงนี้ ตรงนี้ยิงไปเอ้ยสวย เฮ้ยเชี่ย โอเคหลบโอ้ โห โคตรยากโคตรอันตรายโคตรโหด โคตรมั่วด้วย สวยนั่นแหละสวย โอเคโอเค โอเคนั่นแหละ เคลียร์ตรงนั้นหมดเลยเคลียร์ตรงนั้นหมดเลยเราหลบตรงนี้แหละ เราค่อยๆหลอยมันไป โอ้ยไปประตูที่ ไปแลบซะ กูก็ไปอยู่นี่ไง เคลียร์เคลียร์เคลียร์นั่นแหละสวย หลบครับ หลบครับ แดดมาตรงนี้ โอ้ย โอ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิดโอเคอัพ เกต assault rifle โอ้ย ยิงกูทำไม โอ้ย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  โอเคสอยก่อน นะครับสอยไปค่อยๆสอยไป นั่นแหละค่อยๆสอยไป มันจะยากตรงนี้มันจะยากตอนขึ้นเนี่ย ยิงไปสาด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  โอเคจัดไปจัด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  โอเคช็อตไป ตีระเบิดซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำไปซ้ำไป โอ้โหโอ้โคตรยากเลยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ระวังนี้ โอเคเรามาถึงจุดหมายแล้ว โอเคโอ้กว่าจะผ่านได้ เอาล่ะเราต้อง ไปจุดนี้
We don't have time for this. Fly that thing down its throat. Okay, I'll activate the engine and have Elena handle the rest.
มันก็คงไม่มีทางเลือก แล้วต้องบิน ไป เอาล่ะ โอเคงั้นผมจะทำตามแผนอ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
Elena, can you hijack this thing remotely?
เอเลน่าแฮกกันหน่อยสิ อ่ะหน้าที่กูละ
Negative. The jamming signal is encrypted.
มันทำไม่ได้อ่ะ
Damn.
โอ้ย เวนเอ้ย
Guess this one's up to me.
มีวิธีอื่นไหมเนี่ย
Sam, what are you doing?
Watch and learn.
ดูแล้วจำซะ Watch and learn เอเลน่างงเลยแซมจะทำอะไรอ่ะดูแล้วจำซะเดี๋ยวพี่ทำให้ดู อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ ดูแล้วจำซะ ดูจำซะเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู นี่บินหลบมา เตรียมมง
Gonna hurt!
เก็บหน่อยนะ สละเรือเรียบร้อยครับ โอ้ แซมโอ้ยตกแค่นี้มันไม่ตายหรอกแซมอ่ะ
I'm getting good at this falling out of transports thing, don't you think?
โอ้ยมันก็คงไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วล่ะ มา
More like getting good at looking like an asshole.
แกมันโคตรจะบ้าบินเลยไว้รูตูด โอ้โหจบ โอ้ยผมตายไป3ตัวโอ้โหโคตร รับไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้หลังๆที่ผมต้องเริ่มเล่น safe แล้ว โอเค เรามาบู๊กันต่อ
What was that last transmission?
โอ้โหนี่ไงไอ้ด่านนี้ผมจำได้ว่าไม่ยังมีตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่โพดเลย
Cannon fire and signal jamming.
โอเคเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
We need to blow this piece of shit up first!
โอเค mission 6แล้ว mission 6แล้วฉะนั้น ปาก่อน เอาระเบิดยัดไปก่อนโอ้ เจ็บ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 
Jammers are too strong. I'm broadcasting the holdover at maximum
โอเคเคลียร์โอ้ยโอ้ยไม่เคลียร์ว่ะไม่เคลียร์โอ้ยไม่เคลียร์โอ้ยโอ้ยระเบิด แตก เอาไหม
No! It's a suicide!
โอเคสอยไป
What was that last transmission?
Reinforcements are on their way to your position, but they can't get there because of the cannon fire and signal jamming.
โอเคงั้นผมต้องหาวิธีใหม่แล้ว
Have them hold! We need to blow this piece of shit up first!
โอเคเคลียร์ไป
Mayday! Mayday!
ไม่ได้ไม่ได้ ล่วง เราล่วงแล้วกูก็รู้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
Don't gonna have them hold!
They didn't get the transmission.
ยิงให้หมดเคลียร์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 หมดนั่นแหละสวย
I'm broadcasting the hold order at maximum power.
Damn. Guess I'll have to bring the jammer down myself.
โอเค มานี่มา มานี่มา สอยไปนั่นแหละ เฮ้ยเมาส์อย่าลั่นสิลูกให้ความร่วมมือกูก่อนสวย โอ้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 เดี๋ยวเลียไปนั่นแหละสวยนั่นแหละ โอเคครับ สบายแล้ว สบายแล้วเพราะฉะนั้น ด่านนี้คือ ผมแม่งน่าจะตายเยอะสุดแล้วอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ เคลียร์หมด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 สวย สอยไปแบบงามๆไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง เคลียร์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 หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมดสวย ทีนี้แหละก็หวานกูแล้วRider Kick จบ
Here we go.
มา
Hold still.
คุยมาก่อนอย่าเพิ่งล่วง อย่าเพิ่งล่วงมึงต้องช่วยกู ไอตรงนี้คือยากหน่อย ยิง สอยไปนั่นแหละค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
I'll take this. Got a Romanov!
เอาไปแดกครับ มันมีกี่ตัวสองตัว โอ้โหนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ เอ้ยเคลียร์ เคลียร์ไป หยอดอีก เม็ดหนึ่ง โอ้ยแทบจะหายใจไม่ทัน มาแล้ว ตัวอะไรหน้าตาไม่กับ Transformer
What the hell is that thing?
มึงไม่ทิ้ง เกียร์หรือเปล่าวะ
NATO codename is Bia. Don't know shit.
Codename มันชื่อว่า Spear
Some things are better than
หอกเนี่ยนะ โอ้โห
Can't okay.
นี่ไง spear โอ้ไม่มีความเป็น spear เลย เคโดดถีบ เฮ้ยยืนได้ไม่ทิ้งเกียร์ชัดๆเลย ลบลบ ลบ ลบก่อนลบก่อนลบก่อนEMP มันชะงับปะวะ เฮ้ยผิดระเบิดผิดลูก ลบลบลบ ลบลบลบโอ้โอ้โหโอ้โหกิ้ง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 อีกแล้ว ชุบ หลบ ชะเง้อหลังอกไม่ทันว่ะ เฮ้ย ไม่ว่ะไม่เลยอ่ะมันไม่สะทกสะท้านหลบครับ โอเคโอ้ยโอ้ย หลบก่อน ลบลบ ลบ ลบ ลบลบ โอ้โห ยากแล้ว อันนี้ยากอันนี้ยากจริง โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์ให้เรียบร้อยไป ไป โอ้ โคตรเหนื่อยเลย โอ้ ตัวที่มึงสู้แล้วโคตรเหนื่อยเลยอะเราไปยิงจุดอ่อนมัน โอ้
This is gonna be fun.
รอนาที ไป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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรามีงานต้องทำอีกเยอะ reload ให้พร้อม reload ให้พร้อมเราต้องกดใช่ไหมอ๋อต้องรอต้องรอต้องรอ ไปแซม ไปแซมแซมมึงไม่ถือดาบวะเฮ้ย cutscene ว่ะ โอเคนี่แหละปัญหาเบิ่มเบิ่ม มันเบิ่มตรงนี้แหละ
Wonderful. They even made flying merry-go-rounds.
โอเคสวยงามมาก
You're welcome to take a ride.
เราต้องฝ่าไปอีกแล้ว
That would be the jamming transmitter.
เราก็คง ตรวจสอบให้หน่อยครับตอนนี้
I just scanned it quickly. You won't be able to take that installation down with standard fire.
เดี๋ยวตอนนี้ใช้รีบตรวจสอบ ให้ ดูเหมือนว่า
Shit.
จะเล็งคนโอ้โอ้โอ้มันไม่ได้เล็งกูอยู่ด้วยมันเล็งอย่างอื่นด้วย
We better take it down or our reinforcements aren't coming!
เฮ้ยไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้เหรอเนี่ย
Bravo, aim for that red core!
เอาล่ะบราเวอร์
Don't stop shooting till you're out of ammo!
บราเวอร์ใช้ รหัสแดง เราจะสาทุกอย่างที่มีทะลุให้มาทะลุยังไม่หยุดยั้งไม่ได้พูดนาน มั่วชิบหาย โอเค ชนะแล้ว ชนะแล้วโอ้ยอย่าบักไอ้แซม
Don't just spray and pray!
อีแซมอย่าบัก
Concentrate your fire, damn it!
งานยากอ่ะคืองานยากตอนนี้คือสำหรับเราคือ มันมีพวกนี้ด้วยแล้วก็มีหอคอยนี่ด้วย นี่คืองานยากแล้ว
Not what I was after, but it'll do.
งั้นก็ต้องใช้วิธีนี้แล้ว
That cannon fire is too heavy.
ยิงไป
I'm turning the ship around for another pass.
ยิงไปยัดไป
Don't screw around!
ยัดไปสวย
Get low and hold ASAP!
หลบหลบสวย ซัดไปนั่นแหละ โอ้โห ไอพวกนี้แม่งอึดซะด้วย ไออึดไม่ว่านี่เราต้องเคลียร์หอคอยอีกโอ้ชิบหายแล้ว ยิงไป สวย
Take down that fucking cannon! They aren't reinforcements if they all fucking die before they get here!
โอ้ยแม่ ง มันจะ เคี้ยอะไรกันนักหนาวะ
There's gotta be something we can shoot at on that thing!
กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยไอ้ เหี้ยกูก็ช่วยมึงอยู่นี่ไอ้ เบิร์น
Find it and concentrate fire!
อย่า บ่น ไปถึงระดับหัวหน้ามึงคิดบ่นจังวะ เฮ้ย โอเคหมดยัง หมดแล้วนะ หมดแล้วก็เคลียร์โอ้โหโอ้โห โอ้ ลบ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  ไอ้เหี้ย โอเคยิงก่อนไปยิงก่อนไปยิงก่อนไป สไลด์หลบ โอ้โหโคตรยากเลยอะ เดี๋ยวนะต้องหยอดต้องหยอดโอเคพังหนึ่ง มันเหลือกี่อันวะสี่ปะ เออใช่มันเหลืออีก4อันนี่ว่ะ นี่เราสอนป้อมปืนก่อน จะได้ง่ายๆจะได้ง่ายสอยก่อนสอยก่อนนั่นแหละสวย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาจากไหนอะ
Don't just spray and pray!
เตะลูกบอล ยิงก่อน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  โอเคละ มันมีตรงไหนอีก โอเคกำลังเสริมเรามาละ ส่วนที่เหลือเอาไงดีวะ เฮ้ย ยิงเข้าไหมเนี่ยไม่เข้าไม่เข้าอ่ะ
Take down that fucking cannon! They aren't reinforcements if they all fucking die before they get here!
โอ้ย สอย แม่งลงมาถึงนี่เลยเออกูสอยอยู่นี่ไง บ่นจังว่าไอ้เบิร์น มึงทำเองดิ โอ้ย โอ้โหลบครับลบ โอ้ยมันเริ่มมีตัวเสริมมาแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เฮ้ยลบ
There's gotta be something we can shoot at on that thing!
โอเคสอย สอยสอย สอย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 
Find it and concentrate fire!
สอยมันลงมา เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่ง โอเค ต้องสอยนี่มา ลบ ว้าว โอเค
Out of the way!
โอเคเคลียร์หมดโอเค เฮ้ยหลบ ทันได้ไงไม่รู้ ที่รู้คือต้องยิงอีกจุดนี้โอ้ย ถอยลงมา
Take down that fucking cannon!
ถอยมา
They aren't reinforcements if they all fucking die before they get here!
โอ้โหแม่งไม่ลงด้วย ขอบคุณมาก หาขัว หาขัวมึง ถอยมาละถอยมาละถอยมาละนั่นแหละก่อนมันยิง โอเคประตูเปิด ประตูเปิด ที่ไม่ใช่เขาว่าปลอดภัยเลย
There's gotta be something we can shoot at on that thing.
โอ้โห
Find it and concentrate fire!
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอเค จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เอาระเบิดไป ยับอีก ยับอีกนั่นแหละเยี่ยมพียัดไปเยอะยัดไปเยอะ โอเคยับอีกรัวๆยับอีก ยับอีกเยอะๆเฮ้ย โอ้โหมึงปืนจังวะ สาบไปหมดแม็กแล้วมึงยังไม่ตายเลย ซัดไปเยอะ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  นั่นแหละ โอ้ยยิงอีกยิงอีกยิงอีกรัวๆนั่นแหละสวย โอเค
We need to take down that cannon. We can't let them take out any more Marines.
หมดยัง ยังไม่หมดเหรอ
Shit.
โอ้ มึงเหลืออีกเหรอ
Don't just spray and pray. Concentrate your fire, damn it!
อย่าบ่น อย่าบ่นเยอะลง เฮ้ยเสียงเหรอ โอ้ยเชี่ยแล้ววะ อ๋ออ๋อไอ้เหี้ย rocket launcher เฮ้ยต้องสอยมาต้องสอยมาต้องสอยมา เฮ้ยลงมาดิมา โอ้โหมึงอะไรเนี่ย เราต้องสอยมันจริงๆอ่ะสอยมันมา สอยมาโอ้โหหลบหลบทันเอาให้คุ้ม หมดนะ หมดแล้วนะครบ3หัวยัง โอ้โหรอดแล้วว่ะ โห11 นาที โอ้โห สถิติก็ยังตายสี่เหมือนเดิมโอ้ไม่น่าเลย พลาดไปเยอะ โอเคพังหอคอยได้แล้ว
The signal's no longer being jammed. Well done.
โอเค
All right, let's get these troop transports on the ground and head for the central building!
โอเคตอนนี้ทุก อย่าง ไม่มีอะไรกลัวแล้วสบายขึ้น เอาล่ะพวกเราเคลื่อนพลได้ โอ้เอาหล่อซะเหนื่อยเลย โอ้
So much for your ride on the merry-go-round, son.
ย มันคงจะเป็นอะไรที่บ้ามากเลย ไปเราเคลื่อนพล กันต่อเลย โอเค part นี้ผมน่าจะเหนื่อยโคตร ตัดมา cutscene มา
It's me.
เฮ้ยฉันเอง
Why did you attack?
ทำไมถึงต้องโจมตีด้วย
Do you take me for a fool?
นี่แกแกล้งโง่หรือไงเนี่ยฮะ
Exploitation.
ฉันก็แค่ต้องการเทคโนโลยีเฉย
First.
What are you saying?
ที่พูดหมายความว่าไง
Our spirit of cooperation may be a little less.
ที่เหลือแปลไม่ได้เลย มันเป็นเหมือนแบบว่าศิลปะชิ้นเล็กน้อยๆเอาล่ะได้เวลาเดินออก
It's time to move on. Again after your
ได้เวลาเดินออกแล้ว
Damn you!
เฮ้ย อันนี้ผมก็ต้องไปหาเนื้อเรื่องเพิ่มเติม โอเค มา งั้น จบ cutscene นี้ หรือยัง น่ายังไม่จบ
Enemy vehicle ahead.
เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้ว
You've still got time before
ยังวุ่นวาย โอเค ผมตัด part เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน อย่าลืมชอบกดไลค์และ Subscribe นะครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ